สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันที่คลิปที่ 2 นะคะ กับช่อง เที่ยวกินแซบนะคะ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้เราจะไปกัน 2 อำเภอ ก็คืออำเภอภูสิงห์ แล้วก็อำเภอขุนหาญนะคะ โอ้ยระหว่างทางนะคะ เราก็เดินทางไปมันก็จะเขียวขจีไปด้วยท้องทุ่งนาแล้วก็น้ำนะคะ ปีนี้น้ำก็จะเยอะหน่อย สถานที่แรกที่เราจะไปนะคะ เราก็จะไปสักการะสังขารหลวงปู่สวงที่วัดไพรพัฒนานะคะ อยู่ที่ภูสิงห์นะ ตรงนี้นะคะ เราก็ขอถ่ายข้างนอกก็แล้วกัน เราจะให้เกียรติ หลวงปู่นะคะ เราจะไม่ถ่ายด้านในเนาะ เสร็จปุ๊บนะคะ พอเราออกจากที่ วัดไพรพัฒนาเราก็จะไปที่ผาพญากรูปีนะคะ เป็นจุดชมวิว ระหว่างด่านพรมแดนช่องสงำนะคะ เลยวัดไปอีกประมาณสัก10 12 13 กิโลเนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้แหละ ก็จะมีที่ให้เราชมวิวแล้วก็ ดูบรรยากาศท้องฟ้าสวยๆนะคะ ต้องไปหน้าหนาวเนาะ ไปหน้าหนาวจะสวยมากนะคะ แล้วก็ จะมีมุมให้เราถ่ายรูปเยอะแยะ จะมีกรูปีนะคะ เป็นสัญลักษณ์ด้วย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปเที่ยวที่น้ำตกขุนหาญนะคะ ก็คือน้ำตกสำโรงเกียรติ จะเป็นน้ำตกด้านล่างนะคะ ตรงนี้ตอนที่เราไปมันเย็นแล้วแหละ แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ยังให้เข้าอยู่เนาะ น้ำตกเย็นมาก ใสนะคะ เย็น แล้วก็บวกกับช่วงที่เราไปอ่ะ มันฝนตกพอดีนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า ชุ่มชื่นนะคะ ก็เป็นที่ชอบของเด็กๆนะคะ ส่วนใครที่อยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็ลองมาดูนะคะ หรือถ้ามาไม่ถูกยังไงก็คือ ทักมาถามได้นะคะ เดี๋ยวจะได้แนะนำให้ซึ่ง มีที่เที่ยวเยอะแยะนะคะ ยายดูยายยายชอบมาก ยายชอบน้ำตกมาก ทั้งหลานทั้งยายนะคะ ก็มีโอกาสได้พาครอบครัวไปเที่ยวค่ะ ก็ มีความสุขค่ะ ก็รู้สึกมีความสุขเนาะ ชุ่มฉ่ำหัวใจ สบายใจดีค่ะ ยังไงแล้วนี่ก็เดี๋ยวถ้าใครที่อยากมานะคะ ก็ลองมาดู น้ำตกสำโรงเกียรตินะคะ ส่วนตอนนี้ก็คือเราไปเที่ยวกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่เด็ดๆนะคะ ของจังหวัดศรีสะเกษเลย บ๊ายบาย